จากข้อมูลการสำรวจเด็กและเยาวชนภาคตะวันออกนั้นพบว่าเด็กในวัยประถมศึกษานั้นมีโทรศัพท์มือถือมากถึงร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองเก้า และเพิ่มขึ้นตามลำดับการศึกษาที่สูงขึ้น โดยระดับอุดมศึกษานั้นมีโทรศัพท์มากที่สุดถึงร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง และส่วนใหญ่นั้นก็เป็นโทรศัพท์ที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งมีมากถึงร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดแปด ถึงร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกหก โดยมีมากขึ้นตามลำดับการศึกษาที่สูงขึ้นเช่นกัน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆปี เนื่องจากปัจจุบันโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งของเยาวชน และด้วยการที่มันสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายในเครื่องเดียวกัน จึงทำให้แนวโน้มการมีโทรทัศน์และการมีคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตไม่เพิ่มขึ้นเลย และจากการสำรวจพบว่ากิจกรรมของเด็กและเยาวชนในแต่ละวันนั้นมีหลายอย่างนอกจากการเรียนปกติแล้วนั้น เยาวชนยังใช้เวลาในการสื่อสารและพูดคุยกับบุคคลต่างๆ โดยพูดคุยกับเพื่อนเฉลี่ยวันละ สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีต่อวัน และเล่นอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันละ สี่ชั่วโมงครึ่งต่อวัน คุยกับพ่อแม่ คุยกับแฟน ดูโทรทัศน์ และอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละ สามชั่วโมงต่อวัน คุยโทรศัพท์เฉลี่ยวันละ สองชั่วโมงต่อวัน และยังพบว่าเยาวชนมีการเรียนพิเศษเฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในส่วนของเวลาตื่นนอนและเข้านอนของเยาวชนพบว่าในวันธรรมดา เยาวชนจะตื่นนอนตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงเที่ยงตรง ส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า จะตื่นนอนในช่วงเวลาตีห้าสามสิบเอ็ดถึงหกโมงครึ่ง ในส่วนของวันหยุด เยาวชนจะตื่นนอนในช่วงเวลาตีสี่ถึงสิบหกนาฬิกา โดยส่วนใหญ่เยาวชนจะตื่นนอนในช่วงเวลา เจ็ดโมงสิบนาที มีถึงร้อยละ สิบสาม ถึงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเวลาเข้านอนในวันธรรมดา เยาวชนจะเข้านอนตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ซึ่งเยาวชนส่วนใหญ่จะเข้านอนตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มีจำนวนถึงร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามเก้า ส่วนในวันหยุดเยาวชนจะเข้านอนเช้ากว่า โดยส่วนใหญ่จะเข้านอนในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา มีถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละวันจากการสำรวจพบว่าเยาวชนทุกระดับชั้นใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการติดต่อสื่อสาร มีจำนวนร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า รองลงมาเพื่อเป็นการใช้เพื่อการค้นคว้าร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด ใช้เพื่อการบันเทิงและข่าวสารร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า และเพื่อการเล่นเกมร้อยละ ยี่สิบ จุดห้าสาม ในส่วนของรายการโทรทัศน์ เด็กในช่วงประถมศึกษาดูการ์ตูนมากที่สุดร้อยละ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ละครซีรีส์ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด และสารคดีร้อยละ สิบจุดสองศูนย์ และเยาวชนในช่วงมัธยมต้นถึงระดับอุดมศึกษา ดูเป็นประจำมากที่สุดคือละครซีรีส์ร้อยละ สามสิบจุดเจ็ดสาม รองลงมาคือรายการการ์ตูนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ถัดมาคือรายการบันเทิงร้อยละ สิบสามจุดสองสาม ในส่วนของค่าใช้จ่ายของเยาวชนนั้น พบว่านอกจากค่าใช้จ่ายประจำวันแล้วนั้น ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าโทรศัพท์มือถือเฉลี่ยเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงเดือนละ สี่ร้อย บาท โดยมีมากขึ้นเรื่อยๆตามระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ในส่วนการเรียนพิเศษ พบว่าเป็นกิจกรรมหลักของเยาวชน หลายคนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาไปจนถึงระดับอุดมศึกษา โดยเด็กในช่วงวัยประถมศึกษา มีการเรียนพิเศษมากที่สุดโดยจำนวนถึงร้อยละ สี่สิบสี่จุดสามสี่ รองลงมาเป็นระดับชั้นมัธยมปลายจำนวนร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์แปด และค่าใช้จ่ายในการเรียนพิเศษนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง สี่พัน บาทต่อเดือน